สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรัชกาลที่หกที่ระลึกปีสองห้าศูนย์ห้าเป็นหน้าปากกาปลุกเสกวิธีใหญ่สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะราคาเบาๆเลยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสองห้าสองสองเป็นเนื้อทองแดงลมดำสภาพสวยมากองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่น เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเป็นหน้าทองแดงนะคะพี่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงปู่ทวดปั๊มสามพิมพ์กลางวัดช้างให้เป็นเนื้อทองผสมปีสองห้าศูนย์ห้าสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่ สองพันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อว่านนะคะพี่หลังโรยแร่เจิมแป้งเสกไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงฐานสี่เหลี่ยมเลขใต้ฐาน ปีสองสี่เก้าเจ็ด เป็นเนื้อทองผสม ยาขัดแดงเดิมๆ สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่ สองพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีสองห้าหนึ่งห้าบรรจุกิ่ง ก้นกึง เป็นเนื้อปากก้าไม่ตอกโค้ดสภาพเดิมๆ องค์นี้ขอที่พันห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อแพรสายลุง หลังสมเด็จโต รุ่นชินบัญชร ฝังตะกรุดปีสองห้าสามหกเป็นเนื้อผงลายสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชิน ปีสองห้าศูนย์ศูนย์สภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้ขอที่หกร้อยนะคะ พระมีหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาครุฑกะไหลทอง หลวงพ่อเสง วัดบางนา จังหวัดปทุมธานีปีสองห้าสองสองสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ เนื้อทองผสม เก่าไม่ทราบที่สภาพใช้ตามรูป หล่อโบราณหูในตัว องค์นี้ขอที่พันแปดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นลานโพ สร้างถวายปีสองห้าสี่เจ็ด เป็นเนื้อปากก้านะคะพี่สภาพสวย องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเต่าหล่อโบราณหลวงปู่หลิวรุ่นพุทธคุณ ออกวัดหนองอ้อจังหวัดราชบุรี เป็นเนื้อทองฝาบาทปีสองห้าสี่สอง ตอกโค้ดด้านหลัง สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งจากตี ปลุกเสกสิบหกพิธีพิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อกระไหลทองสภาผู้แทนจัดสร้าง ตอกโค้ดสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเกียงวัดวังน้ำเย็นจังหวัดอ่างทอง หลังยันสิงคู่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระบูชาเชียงรุ้งเนื้อสำริดสภาพสวยสมบูรณ์ ขนาดหน้าตัก หนึ่งนิ้วสูงสี่นิ้วสวยมากเลยนะคะ องค์นี้ขอที่พันสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตะกรุดโทนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปีสองห้าสองแปดเลี่ยมพลาสติกเดิมๆอันนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นจตุคามรามเทพรุ่นมงคลมหาลาภปลุกเสกวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าห้าศูนย์กล่องเดิมสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ ราคาถูกนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นสิงห์มหาลาภเป็นเนื้อโลหะลมดำ วัดสิงห์สุทาวาส จังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าสี่สามกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคาถูกนะคะพี่สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดรุ่น บุญกฐินห้าสิบเจ็ด พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปีสองห้าสามเจ็ดเป็นเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมองค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะพี่จังหวัดชัยนาทรุ่น เมตตาสิทธิ์ปีสองห้าหกสามเป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นบารมีแผ่ไพศาลเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่วัดช้างให้ปีสองห้าสี่สอง ตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ สวยนะคะพี่ราคาถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้รุ่นกฐินปีสองห้าหกสามหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสร้างโบสถ์ วัดหางน้ำใบเหล็กยาวห้านิ้วสภาพสวยเดิมๆมีดหมอเล่มนี้ขอที่พันห้านะคะ สวยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ